สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับ Coach Big TMT Pro Sport นะครับ วันนี้เราก็มาขอเปลี่ยนเรื่องกันบ้างนะครับว่าทุกๆครั้งเนี่ยนะครับที่ผ่านมาเราจะพูดถึงนักฟุตบอลเป็นส่วนใหญ่แล้วเนาะแล้วก็มีนักวิ่งด้วยนะครับ วันนี้ครับขอเปลี่ยนมาเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับกีฬาเพาะกายกันบ้างนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็เป็นอดีตนักกีฬาเพาะกายทีมชาติไทยรุ่น Athletic Physique นะครับแล้วก็เคยแข่งเพาะกายมาบางรุ่นบ้างนะครับ เพราะว่าตัวไม่ใหญ่มากนะครับ ก็จะแข่งอยู่ในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 75 กิโลกรัม ส่วนในตอนที่แข่งรุ่น Athletic ทีมชาติไทยเนี่ยน้ำหนักตัวก็จะอยู่ที่ประมาณ 73-74 โดยประมาณนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เป็นตัวใหญ่มาก หรือว่าไม่ได้อยู่ใน part ของ Bodybuilder มาก เป็นรุ่น Athletic หรือว่าง่ายๆ คือเรียกว่ารุ่นนักกีฬานะครับ โดยประสบการณ์นะครับหลายๆคนถามมาว่านักกีฬาเพาะกายเนี่ยเวลาแข่งขันเนี่ยเน้นอะไรเป็นหลักนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วครับนักกีฬาเพาะกายเนี่ยก็จะเน้นทำยังไงให้กล้ามเนื้อเนี่ยคมชัดที่สุด แล้วก็กล้ามเนื้ออยู่ในสภาวะที่ฟูสวยงามที่สุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยในนักกีฬาเพาะกายถ้าเราไม่พูดถึงในเรื่องของวิธีการตัดสินที่ไปพูดถึงอัตราส่วนของกล้ามเนื้อ หรือว่าขนาดของกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยถ้าเราพูดถึงหลัก2ประเด็นหลักๆก็คือใน part ของทำไงให้กล้ามเนื้อฟูสวยงาม และไขมันน้อยที่สุด และปริมาณน้ำในช่วงนั้นเหมาะสมมากที่สุด ถึงจะออกมาสวยงามครับ ดังนั้นครับหนีไม่พ้นในเรื่องของการที่ทำยังไงให้ช่วงนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อเนี่ยไขมันน้อยที่สุดเนี่ยเราทำมาก่อนอยู่แล้วนะครับในวันแข่งขันเนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ส่วนในวันแข่งขันเนี่ยส่วนใหญ่ก็เน้นในการเรื่องของการลดปริมาณน้ำในผิวหนังให้น้อยนะครับ แต่ก็ไม่น้อยจนเกิดสภาวะที่เกิดผลเสียต่อร่างกายนะครับ ส่วนคาร์โบไฮเดรตก็มีการกินหรือเราจะเรียกกันว่า load เนาะ loading หรือว่า load คาร์โบไฮเดรตหรือเราเรียกสั้นๆว่า load carb เข้าไปให้กล้ามเนื้อฟูได้มากที่สุดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับในความสามารถแต่ละคนเนี่ยในความสามารถในการดูดซึมก็ดี ในการดึงเอาแป้งน้ำตาลเข้าไปเก็บเป็นไกลโคเจนในกล้ามเนื้อก็ดีเนี่ยก็จะมี part ของสรีรวิทยาเข้าไปเกี่ยวข้องหลาย part มากนะครับใน part ในเรื่องของการจับเอาน้ำตาลโดยฮอร์โมนอินซูลินเข้าไปสู่ในกล้ามเนื้อ ใน part ตั้งแต่เรื่องของการเคี้ยวการกลืนการย่อยของเหลวโอ้โหองค์ประกอบมากมายเต็มไปหมดที่ในแต่ละคนเนี่ยเกิดความแตกต่างกันนะครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าในการที่แต่ละคนเนี่ยแข่งขันทุกครั้ง หรือการที่จะมีโค้ชคอยบันทึกผล หรือตัวเองคอยจดจำในปริมาณของน้ำปริมาณของโปรตีนคาร์โบไฮเดรตโดยเฉพาะคาร์โบไฮเดรตในช่วงก่อนการแข่งขันเนี่ยนะครับจะต้องเริ่มกินในปริมาณเท่าไหร่ ก่อนกี่วันมากน้อยแค่ไหน หลังชั่งน้ำหนักเมื่อผ่านของรุ่นนั้นๆที่เราแข่งแล้ว ต้องโหลดอะไรมากน้อยแค่ไหนต้องมีการจดบันทึกอย่างละเอียดทั้งปริมาณและช่วงเวลา เพราะแต่ละคนมันมีความแตกต่างกันเหมือนที่ผมกล่าวไว้ในเรื่องของสรีรวิทยา การย่อยและการดูดซึมแล้วนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตรงนั้นแหละครับมันวัดในเรื่องของความแม่นยำของแต่ละคนว่าไม่มีสูตรสำเร็จที่แน่นอนว่าแต่ละคนเนี่ยจะต้องคำนวณออกมาเท่าไหร่คาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่น้ำเท่าไหร่ที่เหมาะสมเพราะการที่จะรับเข้ามาหรือขับออกไปในแต่ละช่วงมีปัจจัยเต็มไปหมดนะครับวันนี้ครับเราก็เลยมาพูดถึงในเรื่องของงานวิจัยครับเกี่ยวกับเรื่องของการ loading มานะครับปรากฏว่าผมได้ไปเจองานวิจัยหนึ่งเกี่ยวกับนักเพาะกายครับเป็นของต่างประเทศนะฮะ ปรากฏว่า ชื่อเรื่องเหมือนชื่อเรื่องว่า Carbohydrate Loading นะครับ Practice in Bodybuilder Effect on Muscle Thickness Photo Simulate Score Mode Stat and Gestotest นะครับ Symptom หมายความว่ามันมีการให้คะแนนจากภาพถ่ายนะครับไอ้ Gestotest Symptom เนี่ยมันเป็นการให้ภาพถ่ายออกมาที่มีขนาดของกล้ามเนื้อแตกต่างกันเดี๋ยวเราไปดูใน detail ครับส่วนงานวิจัยครั้งนี้ครับผมมาเจอใน Journal of Sport Medicine นะครับในปี 2019 เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในเรื่องของการโหลดคาร์โบไฮเดรตเป็นยังไงกันบ้างครับ ครับส่วนในงานวิจัยครั้งนี้นะครับวัตถุประสงค์ของงานวิจัยคือประเมินความหนาของกล้ามเนื้อ สภาวะทางอารมณ์ สภาวะทางเดินอาหาร เกี่ยวแล้วก็เรื่องของการประเมินภาพอัตวิสัยหรือการให้คะแนนการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเมื่อขึ้นไปบนเวทีแล้วนะครับเราเรียกว่าการประเมินอัตวิสัยโดยใช้สายตาแล้วก็เทียบกับสเกลในการติ๊กนะครับ มันจะมีสเกลอยู่ให้นะครับนั้นสภาวะในการโหลดคาร์โบไฮเดรตของนักเพาะกายครั้งนี้นะครับเรากำลังพูดถึงกลุ่มตัวอย่างที่มีการแข่งขันในเซาท์แอฟริกานะครับในรายการระดับโลกรายการหนึ่งนะครับครั้งที่ 47 ที่ประเทศบราซิล ปี 2016 นะครับปรากฏว่ากลุ่มตัวอย่างเนี่ยมีทั้งหมด 24 คนครับ แล้วก็เฉลี่ยอายุอยู่ที่ 26-27 ปี ประสบการณ์แข่งขันคือ 8 ปีนะครับไขมันเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ 6% นะครับ Fat Mass ที่เป็นกิโลเนี่ยอยู่ที่ 8 กิโลนะครับ Fat Free Mass เนี่ยอยู่ที่ 70-72 กิโลถ้าเอา Fat Free Mass มารวมกับ Fat Mass เนี่ยก็อยู่ประมาณ 80 กว่าแสดงว่ารุ่นใหญ่เลยนะฮะ 80 นี่คือว่ารุ่นแบบ ใหญ่กว่ารุ่นที่ผมเคยแข่งเยอะเลยนะครับ ในกลุ่มแรกเนี่ยเราให้รหัสว่า CL หรือกลุ่มเรียกว่า โหลด carb เยอะนะครับ 9 คน กลุ่ม NL โหลด carb น้อยหรือไม่โหลดเลยอยู่ที่ 15 คนมี 2 กลุ่มนะครับงานวิจัยครั้งนี้มี 2 กลุ่มนะครับโดยการวัดเนี่ยจะมีการวัดค่าในงานวิจัยเนี่ย2ช่วงเวลา ช่วงเวลาที่ 1 คือก่อนชั่งน้ำหนัก และช่วงเวลาที่ 2 หลังชั่งน้ำหนัก ก่อนชั่งน้ำหนักเนี่ยเราจะมีค่าวัดอยู่ที่ 3 วันตั้งแต่ก่อนเลยก่อน 3 วัน แล้วก็วันชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดก่อนขึ้นแข่งขัน นะครับรหัสก็คือ 1 M1 นะครับส่วนหลังชั่งเรียก M2 นะครับ ส่วนวิธีการวัดนะครับแบ่งออกเป็น 4 อย่างนะครับ อย่างที่1เรียกว่า muscle thickness หรือว่าใช้เครื่องเขาเรียกว่า body metric เป็นคลื่นยิงผ่านกล้ามเนื้อไปเพื่อวัดความหนาของกล้ามเนื้อ เดี๋ยวงานวิจัยอื่นเราจะลองดูว่าไอ้เครื่อง body metric เป็นยังไง เดี๋ยวไปเจาะอีกสักเรื่องนึงนะครับ อันนี้ให้ดูก่อนว่าใช้เครื่องนี้ในการวัดความหนา ส่วนตัวที่2เรารู้จักกันดีมากครับ เป็นค่าที่วัดในเรื่องของ skin fold หรือว่าเปอร์เซ็นต์ไขมันใต้ผิวหนังนะครับ ส่วนใน part ที่ 3 เป็นแบบสอบถามนะครับ ที่วัดเกี่ยวกับเรื่องของความวิตกกังวลทางอารมณ์ต่างๆนะครับ ส่วนในแบบสอบถามที่ 4 เป็นการวัดเกี่ยวสภาวะเกี่ยวกับเรื่องของทำระบบทางเดินอาหาร เช่น ท้องร่วงท้องผูกอะไรพวกนี้นะครับ มี4ค่า นะครับส่วนในภาพที่ผมกำลังให้ดูตัวอย่างจากอินโฟกราฟิกข้างๆเนี่ยนะครับ เป็นสเกล1ถึง7นะครับเขาเรียกว่า Photo Silhouette Evaluation เป็นการให้คะแนนเปรียบเทียบกับสเกล1ถึง7ว่าขนาดของร่างกายที่มีการเปลี่ยนแปลงเมื่อเปรียบเทียบกับภาพเนี่ยมีเมื่อโหลดคาร์บไปแล้วไปอยู่บนเวทีเนี่ยกรรมการให้คะแนนเท่าไหร่นะครับ1ถึง7ผลงานวิจัยครับปรากฏว่าภาพรวมของแคลอรี่ในกลุ่ม CL หรือกลุ่มที่โหลดคาร์โบไฮเดรตมากเลยนะครับ ในช่วงของM1 กับ M2 เนี่ยปรากฏว่ามีการโหลดคาร์โบไฮเดรตตอนแรกเนี่ยนะครับอยู่ที่ 2,983 แคลอรี่นะครับ ส่วนกลุ่ม CL เนี่ยอยู่ที่ 3,591 กิโลแคลอรี่ ปรากฏว่า หลังจากชั่งน้ำหนักเนี่ยนะครับมีคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเพิ่มขึ้นในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนปริมาณสารอาหารนะครับในกลุ่ม CL เนี่ยโปรตีนมีไม่มากนักครับ แต่จะเน้นไปทางคาร์โบไฮเดรต แต่กลุ่ม MC หรือว่ากลุ่มที่ low คาร์โบไฮเดรตเนี่ยกับโหลดคาร์โบไฮเดรตไม่มากแต่โหลดโปรตีนมากเห็นไหมครับกลับกันนะครับ อีกทีนึงครับกลุ่มคาร์โบไฮเดรตมากกับกลุ่มโปรตีนมากนะครับ มีความแตกต่างกันในตรงนี้ ส่วนไขมันนะครับไม่แตกต่าง 2 กลุ่มนี้กินพอๆกัน ส่วนไฟเบอร์และอื่นๆก็ไม่แตกต่างนะครับ สรุปง่ายๆว่ากลุ่มเนี้ยนะครับกินโปรตีนมากอีกกลุ่มนึงเนี่ยกินคาร์โบไฮเดรตมาก ครับสรุปผลครับปรากฏว่านะครับในการประเมินนะครับสัดส่วนของร่างกายเนี่ยใน part ของน้ำหนักตัวกลุ่มที่โหลดคาร์บเนี่ยหรือว่ากลุ่ม CL เนี่ยนะครับปรากฏว่าหลังจากชั่งน้ำหนักกับก่อนชั่งน้ำหนักเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงครับ ปรากฏว่าน้ำหนักตัวเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 2-3 กิโลกรัมเลยโอ้โหจริงๆแล้วการที่เรากินคาร์โบไฮเดรตเข้าไปเนี่ยไกลโคเจนคงไม่เพิ่มมากขนาด 1-2 3 กิโลกรัมครับอาจจะเป็นใน part ของทั้งน้ำด้วยนะครับพลาสมาด้วยต่างๆด้วย มันทำให้เยอะได้ขนาดนั้นเลยนะครับ ซึ่งมีการวัดความหนาอีกนะครับ ปรากฏว่าไอ้ความหนาของ biceps และ triceps หรือหน้าแขนกับหลังแขนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงถึง 1-2 มิลลิเมตรเลยนะครับ ค่อนข้างเยอะพอสมควร แล้วก็มีวัดเส้นรอบวง 7 จุดครับ จุดนะครับก็จะมีอก เอว สะโพกต้นขาต้นแขนน่องท่อนแขนนะครับปรากฏว่าในกลุ่มที่ load carb เนี่ยนะครับในช่วง M1 กับ M2 เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่าไม่แตกต่างกันอย่างนี้สำคัญคือมีขนาดเปลี่ยนแปลงครับแต่ว่าใน part ของส่วนที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงในคือส่วนของเอวแน่นอนนักเพาะกายต้องการให้ส่วนที่มีกล้ามเนื้ออกใหญ่ขึ้นแขนใหญ่ขึ้นขาใหญ่ขึ้นแต่เอวเป็นไงครับเอวเท่าเดิมสอดคล้องเลยครับปรากฏว่าในกลุ่ม CL หรือกลุ่มที่ load คาร์โบไฮเดรตเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะ ใน part ของความเครียดหรือทางอารมณ์ ในกลุ่มทั้ง load carb มากกับกลุ่มทั้ง load โปรตีนมากเนี่ยนะครับปรากฏว่าทั้งสองกลุ่มเนี่ยมีความเครียดไม่แตกต่างกันเลยนะครับตั้งแต่ก่อนแข่ง3วันจนถึงวันแข่งขันชั่งน้ำหนักทุก part เนี่ยความเครียดที่เกิดขึ้นนะครับในเรื่องของ tension ต่างๆความกดดันอารมณ์ความทุกอย่างเนี่ยไม่แตกต่างกันเครียดทั้งสองอย่างนะฮะปรากฏว่าเครียดทั้งสองอย่าง ส่วนใน part ของระบบทางเดินอาหารครับเป็นอย่างนี้ครับ ใน part ของกลุ่มที่ load คาร์โบไฮเดรตมากเนี่ยนะครับก่อนการแข่งขันหรือก่อนชั่งน้ำหนักเนี่ย สภาวะท้องผูกเนี่ยมีน้อย นะครับแต่ช่วงหลังจากชั่งน้ำหนักเนี่ยดันมีเยอะนะครับขนาด load carb เพิ่มแล้วนะผมว่าก็ต้องมีการ load น้ำแต่คุมน้ำอยู่จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับนี่คือเอาประสบการณ์ส่วนตัวในการแสดงความคิดเห็นนะไม่ได้สรุปจากงานวิจัยนะครับก็สอดคล้องกันนะหมายความว่าพอหลังจากที่เรา load คาร์โบไฮเดรตจากชั่งน้ำหนักไปแล้วเนี่ยเราพยายามจะกินแต่เรายังคุมน้ำอยู่นะครับแต่ปรากฏว่ามันก็อาจจะมีสภาวะท้องผูกบ้างอาจจะอยากถ่ายบ้างแต่ก็ถ่ายไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนใน part ของ สภาวะท้องร่วงล่ะนะครับในบางกรณีนะครับบางคนก็จะเกิดสภาวะท้องร่วงใน part ของหลังชั่งน้ำหนักได้อันนี้เคยเกิดกับผมเองเลยนะฮะและนักกีฬาหลายๆคนเนี่ยพออยู่ๆ load carb ในปริมาณที่มาก ต่อให้เรา load น้ำเข้าไปไม่มากเนี่ยก็เกิดสภาวะเหมือนร่างกายมันบีบตัวมาจากท้องว่างๆหรือกินมาน้อยๆหลายๆวันเนี่ย 3-4 วันติดเนี่ยเรากินน้อยมาตลอดเราพยายาม load คาร์โบไฮเดรตเข้าไปเยอะเนี่ยขนาดเราคุมน้ำแล้วนะแต่ยังไงก็ต้องมีบ้างนิดหน่อยครับช่วยในการกลืนในการติดคอก็แล้วแต่ ปริมาณไม่มากเนี่ยก็จะเกิดสภาวะท้องร่วงซึ่งกับตัวเองเนี่ยเกิดบ่อยแต่ไม่ได้ท้องเสียนะฮะก็จะมีการขับถ่ายแบบไม่ปกติพอสมควรก็สอดคล้องกับงานวิจัยนี้เลยนะครับจากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็นักกีฬาที่เคยสอบถามพูดคุยกันในการแข่งขันมาด้วยกันนะฮะ ส่วนใน part ของการตัดสินหรือว่าการใช้ photo หรืออัตวิสัยคะแนนเปรียบเทียบคะแนนเนี่ยนะครับ ปรากฏว่านะครับใน part ของ CL หรือกลุ่มที่ load คาร์โบไฮเดรตมากหลังจากชั่งน้ำหนักเนี่ยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มที่ load โปรตีนมากปรากฏว่ากลุ่มที่ load คาร์โบไฮเดรตมากเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลง ในการให้คะแนนชัดเจนเลยนะครับส่วนใน part ของ load โปรตีนมาก แต่โหลดคาร์โบไฮเดรตน้อยเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงน้อยนะครับถ้าคะแนนเนี่ยนะครับจากภาพที่ผมบอก1ถึง7เนี่ยกลุ่มที่โหลดคาร์โบไฮเดรตเนี่ย ก่อนที่จะให้ขึ้นไปชั่งบนเวทีเนี่ยหรือวัดการแข่งขันเนี่ยนะครับมีคะแนนที่ 4.5 แต่พอให้คะแนนหลังจากโหลดคาร์โบไฮเดรตแล้วเนี่ย 5.1 ก็ถ้าดูจากภาพสเกลที่ผมขึ้น info ให้ดูเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแม้จะ 1-2 สเกลก็ตาม แต่ใน part ของโหลดโปรตีนสูงเนี่ยกลับมีการเปลี่ยนแปลงไม่มาก นั้นแสดงว่า ในทัศนคติส่วนตัวผมนะครับ วันแข่งขันเนี่ยการโหลดโปรตีนแทบจะไม่ได้ช่วยอะไรนะครับแทบจะไม่ได้ช่วยอะไรให้คาร์โบไฮเดรตมันเพราะคาร์โบไฮเดรตอ่ะมันมาเป็นไกลโคเจน ในกล้ามเนื้อพูดง่ายๆว่ากล้ามเนื้อมันเป็นโปรตีนก็จริงนะครับมันเหมือนเป็นเส้นท่อสายยางเล็กๆนะครับงั้นการที่มันจะขยายได้มันต้องคือไกลโคเจนเนาะคาร์โบไฮเดรตที่อัดเข้าไปแต่โปรตีนเนี่ยมันเข้าไปช่วยอะไรในตอนนั้นมากไม่ได้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยในมุมมองของผมก็สอดคล้องจริงๆนะครับดังนั้นจะเห็นได้ว่านะครับในสภาวะที่เราจะโหลดคาร์โบไฮเดรตที่สำคัญเนี่ย เราต้องรู้ปริมาณที่เหมาะสมก่อนว่าเราควรปริมาณเท่าไหร่ไม่ใช่ว่ากินจนเยอะจนท้องร่วงอย่างเงี้ยนะครับหรือท้องผูกนะครับต้องมีการฝึกนั้นการแข่งขันทุกๆครั้งถ้าเกิดการเรียนรู้ที่แม่นยำนั่นแสดงว่าเราจะหาจุดที่เหมาะสมของเราเจอ ครับสรุปนะครับในงานวิจัยครั้งนี้นะครับทุกคนก็อาจจะได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากงานวิจัยนะครับในเรื่องของความสำคัญในเรื่องของการวางแผนตารางของตัวเองว่าก่อนแข่งขันเนี่ยนะครับกี่วันหรือว่าหลังจากชั่งน้ำหนักเนี่ยปริมาณในการที่จะโหลดคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันวิตามินแร่ธาตุต่างๆเนี่ยของตนเองเนี่ยปริมาณควรเป็นเท่าไหร่นะครับเราควรจดบันทึกเลยนะครับในช่วงเวลาแต่ละวันเช้ากลางวันบ่ายเย็นก่อนนอนกี่วันกี่วันมีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่น้ำใช้เท่าไหร่คาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่จึงจะเหมาะสมนะครับไม่งั้นนะครับจากงานวิจัยก็จะบอกว่าจะมีสภาวะทั้งท้องผูกเนาะและท้องร่วงเข้ามาเกี่ยวข้องถ้าเรากินปริมาณอย่างใดอย่างหนึ่งมากเกินไปแบบฉับพลันก็อาจจะเกิดสภาวะท้องร่วงได้นะครับหรือถ้ากินปริมาณน้ำน้อยเกินไปเกิดสภาวะท้องผูกได้โดยเฉพาะโปรตีนครับถ้าเรากินเยอะเกินไปก็อาจทำให้ท้องผูกได้เช่นกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะให้เกิดน้อยสุดคืออารมณ์ครับ แน่นอนครับถ้าความเครียดสูงมันมีคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็อาจจะส่งผลต่อการ posing ต่อการดึงเอากล้ามเนื้อออกมา กล้ามเนื้อจะฟูสวยงามได้ไม่ได้อยู่แค่คาร์โบไฮเดรตอย่างเดียวแร่ธาตุฮอร์โมนต่างๆความพร้อมต่างๆถ้าเราจะรู้สึกเครียดแบบพอดีอาจจะทำให้เราดึงกล้ามเนื้อออกมาได้สวยงามโชว์ออกมาได้ดีกล้ามเนื้อ contraction ได้ดีดังนั้นการที่จะหาปริมาณที่เหมาะสมทุกเรื่องผมเชื่อว่าต้องเกิดจากการฝึกและการแนะนำที่เหมาะสมกับตัวเองไม่ว่าจะเป็นโค้ชตัวเองหรือเพื่อนนักกีฬาในการแชร์ข้อมูลต่างๆไม่สำคัญเท่ากับเราเองต้องจดบันทึกของเราให้เหมาะสมเพราะร่างกายมีความแตกต่างในแต่ละคนวันนี้งานวิจัยนะครับอาจจะพูดถึงในเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของสภาวะอารมณ์หรือการเปลี่ยนแปลงต่างๆฝากทุกคนเอาไปใช้ครับวันนี้ COACH BIG TMT PRO SPORT นะครับขอบคุณมากครับทุกคนครับสวัสดีครับ